รายงานตัวกับพี่กับน้องครับ สำหรับช่อง YouTube บ่าวหลางสายซิ่งครับวันนี้ ยังอยู่ที่หน้างานอำเภอเบญจลักษ์คือเก่าครับ มื้อนี้เป็นมื้อที่ 3 แล้วครับ สำหรับการขุดดิน ยังอยู่ครับ เจ้ามาร์คทรี เจ้ามาร์คทรี ขับโดยอาจารย์ทุน ขับโดยอาจารย์ทุนเนาะ นี่ครับ ว่ามาจากหัวตะท่าน สำหรับมาร์คทรีรุ่นนี้นะครับเนาะ สเปคคร่าวๆ ก็ปั๊ม K3V ไฟฟ้าตัด แต่เครื่องนี่จะเป็นเครื่องแปลง แปลงใส่เครื่องไอ้ 6BG พี่น้อง ถามว่าแมทบ่ ก็ถือว่าใส่ได้ครับ ใส่ได้ ไม่มีไฟฟ้าก็ถือว่า อาจสิบ่ไวปานใด แต่ก็ใส่ได้ครับ เพราะว่ามันเป็นรถใหญ่พี่น้อง มันเป็นรถใหญ่ ขับโดยอาจารย์ทูล ส่วนฝั่งข้างบนน่ะจะเป็นจารย์ป๋องครับ จารย์ป๋องพูน จารย์ป๋องเฮ็ดหยังบุผู้เดียว จารย์ทูลครับ จารย์ทูล มาเบิ่งรถใหญ่นะครับ จะตักใส่รถดำจักตัก เป็น 200 นะครับ รุ่นนี้ 200 แมคโคร 200 ทำงานขุดลอกหนอง อำเภอเบญจลักษ์ ตักที่สองครับ ตักที่สอง ที่สาม อาจสิสี่ตักบ่พี่น้อง ติดตามบ่าวทูนได้ไกลๆ เลยครับนี่ อาจารย์ทูนครับ โดยอาจารย์ทูนครับ มาที่ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวผมสิขยับรถ สำหรับถนนแล่นก็จะประมาณนี้ครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับเนาะ ตอนนี้เราใส่รถดำอยู่สี่คันครับพี่น้อง จะได้รับสี่คัน แล้วก็ 10 ล้อหนึ่งคัน อีกประมาณ 2-3 มื้อนะครับ น่าจะได้เรียกใช้บริการ 10 ล้อ เอิ้นใช้บริการ 10 ล้อครับ เพราะว่าคิวดินมันหลายแฮงพี่น้อง ย้านบ่ทันฟ้าฝน ข้างหน้าจะเป็นรถหมอลำแซวครับ ฟูโซมาจากโซนอำเภอห้วยทับทันนะครับเนาะ โอเคพี่น้อง ไปเทดิน นะ หมอลำแซว หมอลำแซว เบียร์เบียร์ทักทายพี่น้อง โอ้ย ภาพจะสั่นหน่อยหนึ่งครับพี่น้อง เที่ยวแรกแหกหมานพี่น้อง เที่ยวแรกแหกหมาน เบิ่งน้องใบตองสิลั่นบ่ครับพี่น้อง ดูน้องใบตองจะลั่นหรือเปล่า ลั่นน้อยๆ ครับพี่น้อง สำหรับทางด้านนี้ก็จะเป็นอีหลงทางด้านเสี่ยวุฒิเพิ่น เสี่ยวุฒิหรือว่าเสี่ยอ้วน เสี่ยเด็ด เสี่ยวุฒิ โอเคพี่น้องครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ด้วยพี่น้อง ฝากติดตามช่องน้อยๆ ให้มีกำลังใจในการผลิตช่องต่อไปนะครับพี่น้อง อาจสิบ่ดีปานใดก็เป็นมือใหม่อยู่ครับพี่น้อง เพิ่งหัดเฮ็ดคลิป คันมีส่วนใดอยากให้ปรับปรุงก็คอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ว่าครับ บ่ได้ว่า บ่ได้กีดกัน โอเคครับพี่น้อง สวัสดีครับ